อ่ากาดสบายดีเนาะใส่ใส่ปลาปิงปลาอยู่กลางปลาคือปลาที่ว่าเข่าอะไไปตกมากเวทนี่เนาะตกมาจากน้องเขาเขาเกลี่ยมาไม่ยังเลยเขาเกี่ยมามีเกี่ยนี่เกี่ยซีฟูดมีปลาโตใหญ่ๆตะการไม่ยังเลยมี่เพียบตัวนี้นี่ต้องสังวัตเนาะเดาเขาเมื่องกีาตัวนี้เซียนกีมันก็ต้องล่างดังไฟดังล่างจะปิงปลา พายุน,น้าคือเก่าสี่น้องเลยฟืน่นที่นี่อีกยนี่นี่ฟืนน่นนี่นี่นี่อ้าวฟื่อนฮะกะสี่ประมาณนี้เนาะเปลือเกลืทุกคนเฮ้มาสิเก็บเอาน้ำแด่ฟื่นเขานี่นี่ฟื่อนนี่มีตุ๊กตาพี่สิงเลยกีตุ๊กตาพี่สิงก็มีอยู่นี่วงเวทน,นะอออเอกระเซียวภาษาที่แท้ทรูทททท ก่อไฟเหรอจะได้ป่ะดิได้บอสจะได้กับเพื่อนตัวนี้โอ้สึกคุณหัวยเว้ยเสียงเสียวมีสีหรอเชี่ยบรรยากาศมิตีเสียงแม่งใหม่เก็บพอบมุดตีไปเปลือน้ำก็ได้เปลือนด้อจัดบอาบอกจัดก่อนตี จัดก่อนแกะนาก่อนจัดก่อนจิงเลจงเล้มสีสติกเกอร์ออกที่จุนันกับพราะาเขาจัดไฟ่เกลเอาเกลียมากคนเกลมากเกลียกี่เกลเกลยโมเมนต์หรอนี่อ่ะวัตถุดิบเฮเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก้วอีกที่มาไหวทั้งโอแกวเลยกัพักนี่วัตถุดิบมียงเลยเอาห้สื่อแจ้ไป้เข สือป่าไซประมาณโล่นึงเขาจะมาเอืออเนตอนนี้การเอือบก็คือเด็ดเบ็ดไปไงด้วยแบบแบบพวกตรงยากเกลือห้วยนี่เกลือธาตุไทยบานโอยาทาทาทาแล้วก็ปูโอ้หนาวหนาวบรรยากาศได้ฟิวนี่คือเซฟอยู่ไปอยู่กินอยู่กับป่าห่างภาษาหลุ่นห่วมเพื่อให้ได้บรรยากาศ บรรยากาศแน่นบ่มีไเหตุมีแต่ทีมเฮาทิมงานเขาเองซึ้งว่ามาหอนใคได้ยินเสียงมาหอนได้ยินได้ยินเลยมาหอนเยเจนบ่มียังบ่มียังเดียเนมอาปาไป่มียังบานหรอยังไม่ไม่่มียังรา่หอมาูสิจับปลาแลนเองจับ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 จจับบบัหน่อยมันตาโบบ มึงได้ยินเสียงยังเปแปลกูได้ยินกรดเสียงมฮวนเสียงมาฮวนก่อนม,มันม่ยังเปลแปลลูแบบเย็นเย็นแบบสวสดคนลุกนาวแสกด้วยวะ่ไหไปกาิ่อไหม่โดนม่ไหม่เขาเนุญางเด้อจ,จิตินจทาน จเจเพื่อนเจ้าสานเจ้น้อยก็เมือ่อน่ะผู้บุกเกงที่เขาวันนะเขาเกียงเลยดิ <c oughs> แจีวเขากะแจ <c oughs> ยวควายหม่เ่นิควายหม่ส่น่กิค <c oughs> <c oughs> วยาวยวะ <c oughs> เอามาเตือน <c oughs> <c oughs> สุดดยอไปแสบไปใบคนเดียวเด็ดเอาแล้วนี่ก็ได้ไม่ใช่ไวเนีใบไม่ไม่ใช่ยวไม่เนี่ยเอ้าเอามหม้อสั่งไปหาใบโดจิว่ากินเหล่าโมเบื่อระวังงูด้ยอาหม้อแล้วก็บ่มเบื่อเบียนเบาตุ๊กตาพีสิงเบาดีโคตรชิบหายเสียวเว้ยเก็บซอยกันนะเขียบเขีบ เก็บเพื่อนฟาไปใส่ทางกูแน่ทางกูแน่ห่านี่เสียทั้งเสียวตั้งแม้ใช่โอ้เก็บมาจากปลาสามงานงูยญานบโบจัดแล้วข้าของพีก็เอามายืมยืมขอยืมก่อนเสียขอยืมเพื่อนแล้วเป็นยังดอกเอ้ยิให้จะให้พี่พักลงขวามขวามเจว้าขวมขวามเจ้าวกูเสียวเสียวเสียว มาเกือบครึ่งชั่วโมงได้ยินเสียงหมาหอน,หน,หนเฮ้ยอันนี้บ่าเได้นะใบใหม่บ่าหรอกห้องป่าดิผีเพ,พิ่นบ่าหายหรอกห้องป่าบ่แมอยากกินเขาเนี่ยต้องใช้ผีให้ที่ยุ่งเขา่าอ๋อจอบอว่าเนาะภาษาบ้านเรานี่จอบก็มีาานนตุกหนำตุกตามีครบนาเปต,ตั้งนางถวยดวงยอกระจอก ภาษานี้ฮ้ยสิครับสุดบ่สุดยอดดํดํปิดปีเค้มันหิวขาวหนาวเว้ยาวบรรยากาศลมเอาจอกมาแต่ใส่อีกกีบหากี่จอกมาเท่าได ลังมาแต่ภาษา,ามาณกังรอยางามซายขนภาษาไปส่งเขาไปส่งเขานนเไร่อีไมีบบั้งรับไม่ิโลใช่หนำอยหนำมึงะบุมิกินหนำยังนี่หนำเป๊บซี่เลือเท่านั้นเด้อ เอามาจากอันนั้นเด้ที่ว่าเขาหายอยู่อันนั้นเราดีๆอย่ากวตีดูิโอเชี่ยเชียโอ้ยยังหวะไปไปไปโอ้มันร้อนอย่างเงี้ยกูปวดเทากูบวเทาเล่นกูแล้วดีๆดี อ๋อดีๆฟาร์มกินฟางเมื่อเบรดึ่งเบรดเป็นหนินนะอย่างนี้ทางแก้มาปลาสาของเราเหลืองเนี่ยนี่ไซส์อันไนครับก็คือเหล่าไม่หนเลยยาโยหรือก็าจะกินยาพานเนาะอ่าอันนี้ก็เดือดชิคสเกติคืออุกรณ์เดี๋ยวัดลักษณะเรา บรรยากาศ็ว่างเบจริงแล้ะเขาบริการโฆษณาเรานะเขากมาให้เกียนหรือว่าเขาลบจะกินจะทานคือเขามาเขาปลาสิเขากาเกียนหรือว่าให้คนจะเจอนึงแบบว่าเินให้ยาย่อจะกินจะทานให้พวกปากาาห้องปลาเลดส่นคนเสือส่วนบุคคเนาะตัวคใครไปสนใครใใตั้งกูสิเบื่องใครตัดเอากรได้กูดีผู้นีโอเคกูสิเ่งบุคุณีว่าพอดีหรือเ่เออำเน นางลงมึงนางมึงนางดีๆนะนางคือแบบนะบโฟกัสไปโฟกัสไว้จำละจอโฟกัสกับปลายับลงมากู้นี่ว่ามึงตั้งสูงโพดม่่ะไว้เออสมนี้พอดีไปตาตาเด้อมึงยุดท้ายเลยบอกอย่างเงี้ยท้ายแล้วมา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 เด้อทุกคนเนาะมาเลยโอ้ยเจี๊ยบแบบจุดยอดจุดยอดเจี๊ยบบอจีโนาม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 า hai phần vào gia đình gia phán quận năm quận này bung lên đó mười bảy mhm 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 đó thu um. Deux, thu <accessory> ขาัดกกดังวานาะอืมอืมกระลังหัว้มากินอยูปลาสมันเป็นแนวนี่เองเนาะสัดเดียวรสดำพี่สองทุกคนเมือนคือเจ้วเนาะออมือออมวันอ่เนาะ เดี๋ยวเนาะก็คุยอย่งสิได้แบบหมมูกินน้ำด้วยคนาบโอ้ยยงสิได้ทุกคนหัวโหดกินรวยเลยหรอกเออเออแกดพริกกัดพริกคนละหน่วยอ ừ cái vị à ừ. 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 À. <laughs> <Đó đẹp. cười> ừ. ภาษาใจดีดำโดยขับปุ่นเนาะบาทภาเลยขนุ้มจีนภาษาลาวเอื่นอะ่ะขนุ้มจีนภาษาไทายเรียกว่าขนมจีนเจีรยรแต่ผักพันโมมีเว้ยมีกระพักน้ำทุกคนเนาะพักกีกวามากแบบกัน แบบนี้ตามด้วยตามด้วยมอน,นี่ทำบ,บนทุกยอดนี่คือบักเพียดเพ็ดของแขกแต่มันเพียดแห้งครับผมใส่ข้าวใส่กินสำนี่เดี๋ยวมึงสีบเบาอีกยังทำเสนอเอาทุกคนนี่ก็คือจั่มขุยได้ขุยแบบนี้ได้อเอา้ารอนแบบนี้ได้เนาะ <laughs> อืมอืมหุ่ยหยดอืมรับเดี๋คือนังของป่านอททนทุกปกตินี่เขากินเนี่ยมันเขาจะจินมแต่เขานี่โบชิมเสียของจัดเลยจัดไป จะไปเสียเอาไซส์กับนี่นใส่ตามด้วยกระปุนเนะาะทำไปกระปุนสดกับเจลเจวซีฟู้ดนี่มันแสบอีดีหุยแบบนี้ได้ก็ดีบ่ะเนึ่ยเจลของปลาแสบแสบ พิกมาพริกเอาพริกอีกเพือ่อไ,ได้บอลแบ่บขอกันดีไม่ผิีได้อยู่ว่าป่านี้สุดยอดอได้วิวได้บรรยากาศ อได้บิดทุกอย่างตัวนิ้วซื้อว่าหอนอีกแล้ววัตถุด,ดิบบดแหละม,มากับหอนหอทองปลา,าจัดหอมใส Đi kêu quét đâu à, kêu nhăng vô, để, kêu, ô, mày, hử, quỵt dao, hử, sao mà xéo con má hòm thế vậy? Cock, cock. เพื่อกินใส่มาใส่เลยใส่ผีเลย นตัวข้าตัวคนนี่เนื้อปลาเนีนเเลยนี่อ้อไอปีกไม่ๆสดๆสุดยอดนี่มากับเจวคุยแบบนี้ได้หยอดมีได้มาเด้อเฮียซำอคือสีอยาางี่่งที่บอกเหรอเวดเวดว สุดยอดแบบว้าสุดยอดเด้ยต้องมากินบรรยากาศแบบนี้ถึงสี่แสบถึงสีมีพีกเป็นอย่านเนาะบอกเคยยัดหา่าได้กินแบบนี้คกินบ<อ>๊วใส่ไหมกด ่าตอนนี้เ้าก็ยังสำนี่เ้าก็ตัดจานด้วยกุ้ยแบบแบบนี้ด้ยแบบด้วยใช่ได้ไหมมึงทิมสุดยอดได้แบบนี้ไดแบบ้อ่ะมาทิกทิฟทิก,ทกยังเฮ่ไซแสบกินแนวนี้ <c oughs> chào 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 Mm. mm. ดูดกลางปลาหรือว่คือดูดปากมี่เหอวะต่างกันอีดีเดี๋ยวปลารือดูดหอยดูดปากน้ำบังใจมันใจตอนนี้กะกินปลาเบิดเลยเนาะสำหรับกินนี่ก็ขอยโจ๊บเบิดตต์นี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปลาเบิดแล้วแจวก็เบิด์กองแกมเบิดปลาเบิดวัตถุดิบเบิดไสุู้มก็เบิดแล้วสารับคิีมีขอยโจ๊บเพียงตัวนี้